กระทู้นี่เลยคุณผู้ชมครับนี่ในพันทิป ดอท คอม นะครับผู้ตั้งกระทู้ตั้งชื่อว่า super kadoom นะก็ตั้งกระทู้ขอความช่วยเหลือนะครับเราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยรายละเอียดในกระทู้บอกงี้ครับเขาตัดสินใจจองรถ
อืม
Mazda นะครับ
อืม
บี ที ห้าสิบ Pro อันนี้เป็นรถกระบะนะ
ค่ะ อืม
นะฮะรุ่น ดี บี แอล สองจุดสอง นะเครื่องยนต์นะ สองจุดสอง ลิตรนะฮะ High Racer นะฮะ เอ ที มีแบบ เอ พี เอส เอ บี เอส Brake นะ
Airbag อา
นะครับแล้วก็เป็นแบบหนังนะฮะในราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
นะฮะจองไว้ในงาน Motor Expo ปี สองพันสิบสี่ นะก็คือช่วง
อืม
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาที่ผ่านมารับรถกัน ยี่สิบเก้า มกราคมเมื่อต้นปีนี้
ค่ะ
ไปรับที่ Mazda พระรามเก้านะครับเลขไมล์ตอนรับรถประมาณ สิบ กิโล สิบกิโลนี่เข้าใจได้เพราะว่าในศูนย์ก็ต้องมีการถอยเข้าถอยออกบ้างอ่าสิบกิโลนี่โอเคพอไหวแต่ขับรถมาสักระยะครับประมาณ
อา ใช่นะคะ
แปดร้อย กว่ากิโล ตัวรถเริ่มมีเสียงดังจากฝั่งประตูคนขับก็เลยเอาไปเช็คที่ศูนย์แต่ไม่ใช่ศูนย์ที่ซื้อมาที่
อืม
Mazda พระรามเก้า
ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่ารถดังกล่าวถึงระยะเช็ค หก เดือนหรือหมื่นกิโลแล้วโอ้โห
อ้าวงงเลย
เจ้าของกระทู้บอกฮะผมเพิ่งซื้อมาเดือนเดียวอะไรฮะเกิดอะไรขึ้นมาแจ้งเช็คระยะได้ยังไง
ค่ะ จากการตรวจสอบในระบบของศูนย์นะคะ บอกว่ารถคันนี้เนี่ยถูกแจ้งออกรถไว้วันที่ สามสิบ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือประมาณ หก เดือนก่อนหน้านี้
โอ้ก่อนงานมอเตอร์โชว์ด้วยมอเตอร์เอ็กซ์โปด้วย
เจ้า ใช่ เจ้าของฟังแบบนี้รีบโทรติดต่อกลับไปที่เซลล์ที่ขายรถให้นะคะ ทางเซลล์ก็แจ้งกลับมาว่ารถที่ขายให้เนี่ยเป็นรถที่ลูกค้าจองไว้แล้วไม่มารับรถแต่รถตัดขายไปแล้ว
อืม
แล้วก็แจ้งเพิ่มเติมกับเจ้าของกระทู้ว่าเวลาเข้าเช็คระยะให้มาเข้าที่ศูนย์ที่ซื้อก็จะได้ประกัน
อืม
สาม ปีแสนหนึ่งเช่นเคย
ก็คือแสนกิโลเมตรดังเดิมนะครับตอนนี้เขาบอกว่าผ่อนรถไปแล้วหนึ่งงวดนะครับตัวรถเริ่มมีปัญหาอันนี้ความรู้สึกแล้วล่ะก็คือพอคือรถเนี่ยใหม่จริงเพียงแต่ว่ามันถูกตัดขายไปก่อนแล้วตั้งแต่สามสิบมิถุนา
อืม อืม ค่ะ อืม
เจ้าของรถเลยรู้สึกว่าตัวรถมีปัญหาคนเริ่มข้างเริ่มรู้สึกแล้วบอกว่าไม่เหมือนรถใหม่เลยอาจโดนย้อมแมวหรือเปล่า
อืม ล่าสุดนะคะ ทางศูนย์พระรามเก้าก็ได้ติดต่อมาหา แล้วก็พูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ขอโทษในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเรื่องการนำรถที่ตัดขายแล้ว ทำให้ประกันรถเดินมาถึง หก เดือนก่อนส่งมอบรถให้เจ้าของกระทู้โดยที่ไม่แจ้งก่อน
นี่
ซึ่งเจ้าของกระทู้นะคะ ก็ขอให้ทางศูนย์เนี่ยออกหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร เผื่อกรณีที่เจ้าของกระทู้ต้องการขายรถคันนี้ แล้วก็รวมไปถึงให้ทางศูนย์แก้ไขข้อมูลในระบบด้วย เพราะว่าจะมีค่าบำรุงบางรายการที่มาก่อนกำหนดที่ควรจะเป็น
อ่า
นะคะทางเจ้าของกระทู้ก็เลยแจ้งไปทาง Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดให้ทราบ
ฮะ
แล้วก็ช่วยลงมาแก้ปัญหาด้วยกันกับทางศูนย์อีกแรงหนึ่ง
งั้นเรามาแก้ปัญหาพร้อมกันเลยดีกว่าวันนี้นะครับผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์จาก
อืม
Mazda Sales ประเทศไทยตอนนี้อยู่กับเราในสายแล้วนะครับคุณอุทัยเรืองศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณอุทัยครับได้รับทราบเรื่องหรืออ่านกระทู้ในพันทิปกระทู้นี้หรือยังครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ได้รับแล้วครับ ก็จริงๆแล้วก็ติดตามเรื่องนี้ของลูกค้ามา ไม่ถึงอาทิตย์นะครับพอพอดีที่
ฮะ
อืม
ลูกค้าเข้ามาอ่าลงในเว็บไซต์นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทาง Mazda ก็ได้มีการพูดคุยกับลูกค้าแล้วก็ประสานงานให้กับทางผู้จำหน่ายนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะคือความกังวลที่ลูกค้ามีในเรื่องของว่ารถใหม่ไม่ใหม่เนี่ยตรงนี้ก็คงจะเคลียร์กันไปเรียบร้อยนะฮะเพราะว่า
อันนี้ตัดไปได้ว่าเป็นรถใหม่แน่นอนถูกไหมฮะ
อืม
อ่าใช่ครับรถใหม่แน่นอนครับส่วนระบบของการที่ตัดรถออกมาก่อนที่ลูกค้าจะได้รับรถเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยก็
อืม
คือทางมาสด้าเองเนี่ยมีนโยบายชัดเจนว่าอ่าเราจะไม่มีการที่จะตัดรถตรงนี้มาใหม่คือเหมือนกับว่าต้องคีย์ล่วงหน้านะครับมาเข้าสู่ในระบบซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราจะไม่ทราบจนกว่าลูกค้าจะจะแจ้งเรานะฮะ
อื
ฮะ
เพราะว่า
ม
ในกรณีนี้เขาแจ้งเข้ามาแล้วแล้วเขาบอกว่าเนี่ยทำให้เขาสูญเสียระยะประกันใช่ไหมคือจากเดิม
ค่ะ
ครับ
เนี่ยมันควรจะยืดไปอีกสามปีกลายเป็นว่าต้องไปนับมาตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายนอย่างเงี้ยครับอันนี้จะแก้ไขยังไงดี
อ๋ออันนี้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วครับก็คือทางผู้จำหน่ายนะครับหรือว่า dealer ของเราเนี่ยต้องไปบวกประกันให้กับ ลูกค้าอีกหกเดือน
อืม
บวกให้เขานะฮะ
ครับก็คือยังยังเต็มหนึ่งแสนกิโลแล้วก็สามปีอยู่นะครับ
อืม
อื ม
ครับ
ทีนี้อันนี้คงเป็นเรื่องความรู้สึกแล้วล่ะเจ้าของกระทู้เขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้อันนี้รถเก่ารถอะไรเพราะว่าเกิดความรู้สึกเหมือนมีเสียงเกิดขึ้นที่ประตูด้านข้างอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม อา
อ๋ออันนี้อ่าตรงนี้เนี่ยทางมาสด้ายินดีอยู่แล้วครับก็ก็คือรถที่อยู่ในระยะประกันเนี่ยลูกค้าสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างโดยไม่เสียตังค์สักบาทหนึ่ง
อ
นะครับ
อืม
ตรง
ืม
ฮะ
นี้มาสด้าดูแลอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ก็คือเรื่องการเยียวยาก็คือจะเป็นการซ่อมใช่ไหมดูแลให้ดีที่สุดตามความรู้สึก
ค่ะ
ครับ
นั่นเอง
อืม
แต่เรื่องสมมติถ้าเขาถ้าเกิดเขาไปถึงบอกว่าขอเปลี่ยนรถใหม่ได้ไหมครับผมไม่สบายใจเป็นไปได้ไหมครับ
เรื่องการเปลี่ยนรถใหม่หรือนโยบายในเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนรถคืนหรือซื้อรถคืนเนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับทุกบริษัทเขาก็มีเงื่อนไขของของของการ เจรจานะครับโดยเฉพาะในส่วนที่เรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่า ทุกวันนี้รถที่ต้องรับประกันสามปีหรือแสนโลเนี่ยเพื่อเพื่อทำโปรแกรมนี้ขึ้นมาเพื่อ ที่เวลารถมีอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจะได้กลับมาแก้ไขได้นะครับ
อืม
อืม
ส่วนการที่จะเปลี่ยนรถเลยหรือว่า ซื้อคืนเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับก็ยังมีนะครับบางเคสบางบางเคสบางลูกค้าที่ไม่ต้องการจริงๆหรือว่าเคสที่ตรวจสอบแล้วมันมีปัญหาจริงๆอันนี้ก็ก็มีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าปิดทางตายเลยไม่มีเลยก็ไม่ใช่นะครับ
ครับ อืม ฮะ
แต่สำหรับรถที่มีปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ลูกค้ารู้สึกแล้วว่าเวลาขับเนี่ยรู้สึกว่าเออมันตรงนี้มันมันไม่ใช่นะมันมีเสียงมันนู้นนี้นะครับตรง
อืม
ครับ
นี้เนี่ยก็เข้ามาแก้ไขได้ ซึ่งลักษณะพวกนี้เนี่ยอ่า อาการที่เกิดเนี่ย ทุกเคสเนี่ยแก้ไขหมดฮะแก้ไขหายหมด
อืม
อืม
โอ้ ก็เป็นความใจกว้างหนึ่งของ Mazda แต่ว่าแต่ว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนขึ้นอยู่กับการตกลงกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
คือต้องเห็นพร้อมต้องกันว่าอ้าวเปลี่ยนนะอะไรต่างๆนานานะครับแหมวันนี้
อืม
ครับ
คุณอุทัยเรืองศักดิ์ให้ข้อมูลได้ชัดเจนขอบคุณมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดในโซเชียลแล้วมาขยายผลในรายการของเรานั่นเองนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่